รถสองแถวสีแดงเก่าคร่ำคร่า จอดเยียดตรงสามแยกกลางป่า เสียงเครื่องยนต์ดับลงพร้อมควันสีขาวโขมง คนขับเป็นชายแก่หนวดขาว มือสั่นเทาขณะยื่นกระเป๋าให้ขิม สาววัย17 ปีที่ลงรถด้วยความกังวล เธอก้าวลงจากรถพลางมองไปรอบด้าน ทางลูกรังทอดยาวไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่แฝงตัวอยู่กลางหุบเขา ขิมพึมพำกับตัวเองว่า ทำไมยายถึงเสียชีวิตกระทันหัน ทั้งที่เมื่ออาทิตย์ก่อนยังโทรมาหาอยู่เลย พอเดินห่างจากถนนใหญ่เข้าไปเรื่อยๆฟ้าก็เริ่มมืดลง หมอกจางๆลอยต่ำคล้ายจะเลพื้นดิน เสียงนกกลางป่าขับขานประหลาดอย่างไม่คุ้นหู บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท จนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองชัดเจน ยิ่งเดินใกล้หมู่บ้าน เสียงหนึ่งก็เริ่มดังขึ้น มันเป็นเสียงร้องของนกชนิดหนึ่งที่กรีดแหลมยาว เย็นยะเยือกจนขิมต้องหยุดเดิน หันมองขึ้นไปบนต้นไทรใหญ่ เห็นนกตัวสีขาวปีกกว้าง นั่งนิ่งอยู่บนกิ่งไม้สูง มันไม่มีเสียงอื่นใดอีกเลยนอกจากเสียงมัน